พี่ๆท่านใดที่รอรุ่นนี้อยู่นะคะ เบี้ยแก้ไร้ตะเข็บหลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง คลิปนี้นะคะไอได้เข้ามา2ลูกค่ะ ได้เข้ามาแค่2ลูกเท่านั้นนะคะ เป็นลูกขนาดเล็กค่ะ สวยมากๆ แล้วก็สมบูรณ์นะคะ เป็นเบี้ยแก้โค้ดวัดหูช้างเต็มค่ะ ต่อเต่าดอกบัวค่ะ อันนี้ก็จะออกประมาณปี 57 ถึง 62 นะคะ นี่ค่ะ รุ่นธรรมดาก็ว่าหายากแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นไร้ตะเข็บค่ะ พี่ๆท่านใดที่เคย สอบถามไว้นะคะ เข้ามาชมที่คลิปนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นานแล้วค่ะไม่ได้เข้ามา เดี๋ยวไอจะให้ดูทีละลูกนะคะ นี่นะคะ ดูความสวยสมบูรณ์นะคะ ลูกเล็กนะคะ จะเล็กกว่ารุ่นปกติทั่วไปนะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับ ตอนนี้ก็เบี้ยตะกั่วหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูกับขนาดมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวจะเทียบกับเบี้ยเงินค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเบี้ยตะกั่วนะคะ รุ่นไร้ตะเข็บ ส่วนลูกนี้จะเป็นเบี้ยเงินขนาด ปกตินะคะ ลูกเขาจะเล็กกว่าเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะหุ้มตะกั่วด้านในมีตัวหอยเบี้ยนะคะ บรรจุประหลอดอุดด้วยชนะโลง ด้านนอกหลวงพ่อตี๋จานอักขระนะคะ แล้วก็เสกค่ะ อันนี้จาน3ชั้นเลยนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้ 1 2 3นี่ค่ะ จานเต็มนะคะ จานเต็มทั้งลูกเลย จะไม่มีขอบนะคะ เวลาใช้งานก็ทนทานค่ะ เป็นรุ่นที่นิยมมากๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวอาจจะซูมให้ดู อันนี้จะเป็นโค้ดวัดหูช้างนะคะ โค้ดวัดหูช้าง ต่อเต่าดอกบัว ต่อเต่าก็ย่อมาจากชื่อหลวงพ่อตี๋เลยนะคะ ท้องเบี้ย รอยจานเต็มเลยนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ อักขระยังคมชัดนะคะ ได้เข้ามา2ลูกค่ะ สวยทั้ง2ลูกเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาหาไอได้เลย นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นานแล้วนะคะ ไม่ได้จับเลย ก็จะเป็นโค้ดเดียวกันนะคะ วัดหูช้าง ต่อเต่าดอกบัว นี่ค่ะ อักขระจานเต็มทั้ง2ใบค่ะ จาน3ชั้นทั้ง2ลูกเลยนะคะ สวยมากค่ะนี่ ไม่ได้เห็นสวยๆแบบนี้นานมากนะคะ เบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาหาไอได้เลยค่ะ นี่นะคะ ที่เบอร์โทรนี้ค่ะ 0969709842 นะคะ หรืออยากจะเข้ามาชมที่หน้าร้านนะคะ ก็เข้ามาได้ที่ซอยวัดศรีประวัติค่ะ เปิด Google Map เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็โทรเข้าหาไอได้เลยที่เบอร์นี้ 0969709842 ค่ะ